Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
รู้สึกว่าเหมือนเรากำลังอยู่บน ดาวเคราะห์ สักดวงหนึ่ง ผมว่ามันสวยอยู่นะ
ก็ได้อยู่นะ พี่ตุ้ยทำคอนเทนต์หน่อยพี่ตุ้ย เต้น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  เอ้ยมือเดียวได้เหรอ
ได้ครับ รักษา balance ได้ แล้วก็ผ่านฉลุย เอ้ย
ตุ้ยก็รีบเดินเกินนะเล่าอยู่นี่
สนุกดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
โยกไมเคนโยกไมเคน
โอ้ เราต้องแบบ ทำสมาธิแล้วก็ รักษา balance ให้ดีครับ เพราะว่าพอมาตรงกลางแบบ กลางลำธารแล้วมันยังรู้สึกแบบว่า <laughs> เสียวๆอยู่นิดนึง
รู้สึกว่ามือเดียว
<laughs> ชึบอ่ะอุ้ย รอดครับผม <laughs> อ้าวเขาไม่ขึ้นข้างบนกันแต่เขาเดินกันข้างล่าง <laughs> ลักษณะของป่าที่นี่นะครับ เป็นป่าแบบชื้นๆหน่อย ชื้นแฉะ เพราะว่าฝนน่าจะเพิ่งตกไปครับ แต่ว่าอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าว มี นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะครับ เมื่อกี้เห็นผ่านกันไปแค่กลุ่มเดียว ค่อนข้างเงียบ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าผมมาเดินอยู่คนเดียวเลย <laughs> ตอนนี้รู้ไหมผมคิดอะไรอยู่ นี่หัวมันคิดถึงเรื่องไอ้เนี่ยครับ เอ่อ อนาคอนดาครับ ที่แบบ เราเข้าป่าดงดิบมาแล้วก็ มีแบบ สัตว์ประหลาดปริศนา อยู่บริเวณรอบๆตัวเรา <laughs> เฮ้ย เขาบอก เข้าป่าห้ามพูดถึง โอเค <laughs> เพราะว่าตอนนี้ ข้างหลังที่เขาตามมาหายกันไปหมดแล้วครับ เสียงเงียบเลย มันก็จะรู้สึกแบบ วังเวงนิดนึง แต่ก็ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมค่อนข้าง ชินอยู่ แต่จะว่าไปก็กลัวหลงเหมือนกันนะเนี่ย ผมมาถึงป่ากาแฟแล้วครับ เมื่อกี้มันมีเหมือนเป็นทางแยกทางรถผ่านกับ ทางคนเดินมา ผมก็เลยเลือกมาทางที่คนเดิน เพราะว่าสังเกตจากรอยเท้าเดิน แต่ก็รู้สึกไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถูกไหม แต่มันมีเส้นทางแบบ ให้คนเดินได้อะก็เลย ลองเดินเข้ามาดู <sighs> โห รู้สึกว่า ป่ามันแคบมากเลยอะครับ เป็นช่องแบบพอแค่ให้เราเดินไป ผมได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว น่าจะมีลำธารแถวๆนี้ครับ อ๋อ น่าจะเป็นที่ข้างล่างครับ น่าจะเป็นน้ำตก แต่เราอยู่ข้างบน ไร้วี่แววคนอื่นเลย เฮ้ย ในที่สุดผมก็เดินตามทันเพื่อนๆนะครับ <laughs> รู้สึกปลอดภัยขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนแบบเข้าค่ายด่านลูกเสือ
<laughs>
อืม
เหมือนผจญภัยครับ
Yes.
เหมือนเหมือนผมนึกถึงไอ้เนี่ยหนังที่มันเข้าไปในป่าอเมซอนนะครับ
หนังอะไรอ่ะ
หนังอนาคอนดาครับ
ขอบคุณค่ะ เราจะไม่เจออนาคอนด้าที่นี่ใช่ไหมคะ
<laughs> มันป่าดิบชื้นอย่างนี้เลย
โอ้ยเท้าถึงน้ำอีกแล้ว
ตอนแรกก็ไม่คิดหรอกเริ่มคิดแล้วเนี่ย
<laughs> ตื่นเต้นดีนะครับ
โอ้
ได้ไหม
ย
ได้ไหม
ไม้ไหมเอ้ยอันนี้เอาไม้ไปก่อนไหม
เอาไว้ให้นะ จะได้มีรูปตอนข้าม
เอาได้
ด้วยกันด้วยกัน
ฉันจะได้สวย
เอา หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สี่ห้าหน่อย นั่งมันก็ได้ เอาหนึ่
โห ถึงแล้วฮะ โห เรามี ทุ่งดอกไม้ด้วยอ่ะ มันแบบ สวยมาก เห็นปะ อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศรอบๆ โอ้ สุดยอด ว่าไหม ในที่สุดเราก็ ถึงจุดกลางเต็นท์แล้วครับ มันเป็นแบบลานทุ่งหญ้าโล่งกว้าง เห็นไหม อืม เขารู้สึกดีเลย <laughs> อยากให้ทุกคนได้ ได้มาพักผ่อน ได้มาพบปะกับธรรมชาติ แล้วก็ได้มาลองเหนื่อยกับการเดินทางดูบ้าง ผมว่า ถึงแม้มันอาจจะเหนื่อยแต่แบบมันเหนื่อยคนละแบบกันไง มันเหนื่อยแบบไม่เหมือนที่เราเหนื่อยทำงาน แต่มันเป็นเหนื่อยแบบ เหนื่อยผจญภัย เหนื่อยได้พบปะ กับสิ่งใหม่ๆ พบปะเพื่อนใหม่ แล้วก็ได้พบปะกับ บรรยากาศใหม่ๆ บางทีมันอาจจะทำให้เราแบบว่า ได้มีเวลา มานั่งมองท้องฟ้า นั่งมองต้นหญ้า นั่งมองต้นไม้ แล้วก็ คิดอะไรบางอย่างออก นั่นแหละครับ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ การเดินทาง <laughs> เพราะว่าตอนนี้ เหนื่อยจนแบบ ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่ทันแล้ว แล้วก็ คิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <sighs> เพราะว่าชีวิตติดคอนเทนต์ ไม่ชีวิตติดแกรม ติดบั๊กอะดิ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมก็มาเดินเล่นหา มุม จุดชมวิวครับ เฮ้อ ว้าว โห เรามาพบกับหน้าผาครับที่แบบว่า สวยมาก โอ้
ตรงนู้น
ไม่รู้เนี่ยอันนี้ไม่มี
ว้าว แน่นะจ๊ะ เขาห้า layer เลยนะ
<laughs>
ดูดิ
โอ้
ไอ้เย็ดแค่เขาห้า layer
เธอวิวเขาห้า layer น่ะ
เออ จริง
โอ้
สวยนะ
ข้างหลังเป็น หนึ่งสองสามสาม layer เอ้ยฝั่งนี้ด้วยสี่ layer
เธอ
ห้าเหรอ
เธอดูยอดสิเธอนับจากที่มันซ้อนๆกันน่ะเธอเห็นปะ
อ๋อ อ๋อ หนึ่งสองอุ้ย
ห้าเลย
ห้าเห็นไหมจ๊ะ
ห้าจริงๆด้วย
หวยหวยออกจ้ะ
หวยออกเท่าไหร่ยังไง <laughs>
วันนี้ต้องมีเลข
เห็นน้ำตกตรงนั้นไหมครับ อยู่ตรงนู้น ไกลมากแต่ก็ มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแล้วก็สวยด้วยเป็น หนึ่งเส้นที่ ตกจากที่สูงยาวๆเลยผมว่ามัน มันสวยดีนะแต่ว่ามันไกลมากเลยอะ แล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องมานั่งพักตรงนี้ครับ แล้วก็ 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 แล้วก็พูดอยู่นั่นแหละ กะว่าจะนั่งดูพระอาทิตย์ตกดินแต่ว่าตอนนี้เมฆหมอกผ่านมาโคตรหนาเลยครับ พอเห็นอย่างนี้ก็แบบรู้สึกเหมือนน่ากลัวอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันมาพร้อมกับสายลมที่แบบเย็นๆนิดนึง แต่ก็ทำให้รู้สึกดีครับ สดชื่น โอเคครับ ตอนนี้เราจะไม่ได้ดู sunset แล้ว เพราะว่ารู้สึกบรรยากาศมันค่อนข้างวังเวงนะฮะ พอมันเริ่มมืด มันก็เริ่มแบบดูน่ากลัวขึ้น เออ
แล้วครับ
กลับแล้วครับ <laughs> เห็นน้ำตกปะ
ตี
หมอกมันมาแล้วมันแบบเหมือนฝนมันมา ก็เลยแบบกลับกันก่อน วังเวงนิดนึง ตรงนั้นมีอะไรดีเปล่า
น้ำตก
น้ำตกเหรอ โอเค เดี๋ยวเดินไปหาเพื่อนก่อนดีกว่าครับ โอ้ ชึบ เฮ้ย <laughs> นี่ชอบหาเรื่องอันตรายให้ตัวเองนะเนี่ย ชึบ โอเค แล้วเราจะผ่านไปได้อย่างไร
เอาเอามาทางไหนหนูทางนี้ครับ
<laughs> มุดได้ใช่ไหม เฮ้ย ได้ได้ได้ โอ๊ย ไม่ได้ว่ะพี่ ผมต้องอ้อมดีกว่า
ได้เดินมาอีกนิดนึงอ่ะ
เดินมาอีกนิดนึงมันก็บุ๋มลงไปเลย
เข้าเส้น
นั่นแหละ มันจะเดินลึกลง มันจะสูงอะหญ้ามันท่วมหัว
เออ
ได้ปะล่ะ
ฉันก็เดินมาตรงนั้นแหละ
จริงป่ะ
มันจะบุ๊บ มันจะบุ๊บ
ระวังนะ นั่นแหละ
อ๋อ เดินข้างใต้นี่เหรอ
ทางยาว
นั่นแหละ เดินเส้นนั้นแหละ
สูงมากเลยนะ
ไม่สูงย่อตัวลงสิ อย่าโดดนะ
โดด
เดี๋ยวสะดุดกูก็อ่ะ
หมุนอ่ะอ่ะ
จะกลับแล้วนะ
<laughs> ใจเย็นๆ <laughs> เฮ้ยมันสูงมากเลยอะอ๋อก็ไม่เท่าไหร่ <laughs>
เออจะถ่ายรีบไปถ่าย
ขึ้นมาค่ะ
แต่เมื่อกี้ผ่านไปดูฝั่งนู้นแล้วมันเจอนิดเดียวมันมีนิดเดียว
นี่ก็นิดเดียว
เห็นไหม นิดเดียว
เห็นไหม
น้ำตก <laughs> เออ
เราลงไปพรุ่งนี้ไง
ตรงนู้นเหรอ
ใช่
ได้เรา
อ๋อไอ้ไอ้น้ำตกที่
ที่มันเป็นม่านๆอ่ะ
อ๋อ
มันถ่ายใครถ่ายหน้าตัวเอง
ใช่ครับ เพราะว่าชีวิตเราติดคอนเทนต์ ทุกคนครับ ตอนนี้หมอกหมอกเต็มพื้นที่เลยอ่ะ โอ้ บริเวณลานกว้างที่เราเห็นเมื่อกี้คือเต็มไปด้วยหมอกแล้วนะครับตอนนี้ อืม สดชื่นจัง
เห็นตั้งแต่อยู่บนรถกระบะแล้วโอ้ยได้กินข้าวเหนียว ของแสบ โอ้ยเรานี่มันจะบังฝนได้เหรอพี่
เดี๋ยวให้
เม็ดเม็ดแบบนี้คือไม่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 อ่อนใช่ไหม
แต่ก็กินได้
กินได้กินได้ต้องต้มมันดี
ไหนล่ะ
<laughs> กินผมเอ้ยผมชอบกินมะเขือ
ใช่
แกงเขียวหวานอร่อย
วันนี้ตังตังจะโชว์แกงทำแกงเขียวหวานให้
ใช่ครับผมทำอร่อยมาก
อ่า
สี่สิบ หรือห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเศษ
นี่ไม่ต้องแฮตทริกแล้วอะ
ปลาช่อนห้าตัว เอาแล้วนี่มาหลอก เป๋หมดเลย
จุ่มไปไหน
อันนี้คือพูดตามเพื่อนแล้วไม่ได้รับตามเลยใช่ไหมเสียงเอา
เริ่มยืดละ
สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้เป็นเช้าที่อากาศสดใสมากครับ เพราะว่า เมื่อคืนเนี่ยฝนตกหนักมาก ตกแบบตกทั้งคืนอ่ะ ทั้งเสียงดัง ทั้งฟ้าผ่า แล้วก็ลมพัดแรงมากครับ แต่ผมยังยังมีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคือ เต็นท์ผมไม่รั่ว ก็เลยทำให้แบบเราพอจะนอนหลับได้ครับ แต่พอตื่นมามันก็รู้สึกแบบ เปิดปวด <laughs> เปิด ปวดเมื่อยอะเนาะปวดปวดเมื่อยแบบ ปวดเมื่อย ปวดเมื่อยตามไหล่ตามขาตามตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังสบายมากครับ เพราะว่ายังแฮปปี้กับการเดินทาง และหลังจากนี้นะครับเราก็จะกินข้าวเช้ากันที่นี่ แล้วก็เก็บสัมภาระขนย้ายไปที่ด่านต่อไปก็คือ น่าจะเป็นน้ำตกตาดฟานครับ เมื่อกี้ผมแอบถามพี่เขาแล้วว่าเออเราสามารถเล่นน้ำตกได้ไหม เขาก็บอกว่าน่าจะได้นะ เหมือนเหมือนมีจุดให้เราเล่น ผมก็อ่ะตั้งความหวังไว้ที่นั่นว่าผมอ่ะอยากจะเล่นน้ำตก ก็เดี๋ยวรอดูว่าผมจะประสบความสำเร็จในความหวังหรือเปล่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูซีนต่อไปกันเลยครับ
มื้อเช้าวันนี้นำเสนอ
เราคนเลียกลัวปะ
ข้าวผัดครับผม by เชฟดิว
เหลือพี่
เอาให้พอ
พี่แกงเขียวหวานเมื่อวานยังกินได้อยู่ใช่ไหม
กินได้พี่อุ่นแล้ว
โอเค อยากกิน <laughs> แต่ว่าอากาศหนาวไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ามันมาใส่กะทิไงนะแต่อากาศ
เออ พี่อุ่นแล้วก่อนนอนอ่ะ
สุดยอด <laughs> โอ้ ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรเลยอ่ะ มันแบบ อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ เกินจะบรรยาย ตอนนี้ก็ถึงแก่เวลาที่เราต้องเดินทางไปต่อที่จุดต่อไปแล้วครับ คือที่น้ำตกตาลเขมือบ ตาลเขมือด ชื่ออะไรนะ <laughs> <laughs> ขออภัยครับ
เขมือบบอกว่าตาดตาด
ขมิบเปล่า
เขมือบ ต่อไปนะครับ
ด่าขมิบเปล่า
เราจะเดินทางไปที่ตาดเขมือบครับ
โอ้ย
ดีดีที่มันไม่พูดว่าด่าขมิบ
<laughs> อะไรนะ
ตาดขมืด
ตาดขมืด
yes
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าอะไร
ตาดแล้วน้ำตก
แปลว่าน้ำตก
ขมุดก็เป็นชื่อไง
ภาษาอะไรอ่ะ
ขมืดก็เป็นตาดเป็นภาษาลาวไง
ตาดแปลว่าน้ำตก
ใช่ตาดแปลว่าน้ำตก
อ๋อ แล้วแตดอ่ะ
มึงเอาออกคลิปไปนะ ไม่ออกนะเดี๋ยว
<laughs> อุ้ย เซนเซอร์เอาไง